สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องคำแนะนำที่ดีเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย มานาจะอยากจะออกตัวนิดนึงนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมานาคนเดียวล้วนๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยได้เต็มที่เลย แล้วก็เขียนเล่าให้มานาฟังในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ มานาจะกลับมาอ่านแน่นอนค่ะ คือขอเท้าความนิดนึงนะว่าทำไมถึงอยากจะมาพูดกับคุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มานาก็มีการขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากใครหลายๆคนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องทั่วไปอะไรก็ได้นะ แต่มีความรู้สึกว่าคำแนะนำที่เขาให้เนี่ยใครก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วเอามาใช้ไม่ได้ค่ะ คือ มันเหมือนกับว่ายังไงดีมันฟังแล้วมันไม่ตรงกับเราหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่า มันมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้มานาไม่สามารถเอาคำแนะนำนั้นมาใช้ได้นะคะ ก็เลยทำให้มานามานั่งคิดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะทำไมเวลาคนอื่นให้คำแนะนำเราเนี่ยมันดูเหมือนไม่ตรงกับที่ เราต้องการนะ เอาไปใช้ไม่ได้ คำตอบก็มานาก็คิดเองอย่างที่บอกนะคะเป็นความคิดเห็นของมานานะอยากจะเล่าให้ฟังว่าคิดยังไงแค่นั้นเองนะคะ ที่มันไม่ตรงกับเราเนี่ยขอเล่าให้ฟังก่อนว่าคำแนะนำของเขาไม่ตรงกับเราอาจจะไม่ตรงกับความสามารถของเรา คือเขาพูดมามันฟังดูเป็นเหมือนเป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับเราเนี่ย เราไม่มีความสามารถขนาดนั้นเราฟังแล้วเราทำตามไม่ได้นะหรือว่าไม่ตรงกับความชอบรสนิยมความต้องการนะคะคือฟังแล้วมันแบบมันไม่ใช่ตัวเราอะเราก็เลยไม่รู้จะเอาอันเนี้ยมาใช้ยังไงนะหรือบางทีนี่คือแนะนำในสิ่งที่สำหรับเรานะมันเป็นไปไม่ได้เลยคือเอาไปใช้ไม่ได้เลยนะคะ ที่มานามาคิดว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนอื่นอันนี้อย่างที่บอกนะมานาคิดเองนะคนอื่นเขาให้คำแนะนำ กับเราโดยที่เขาเอาตัวเขาเป็นหลักหรือเขาอิงตัวเขาเองเป็นบรรทัดฐานนั่นเองนะ คือเวลาที่เราบอกว่าเนี่ยเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ แนะนำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือเธอคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้คำแนะนำโดยที่อิงตามความชอบของเขาหรือความต้องการของเขาหรือว่าอิงตามสถานการณ์ของเขาเป็นหลัก โดยที่ เขาไม่ได้ดูว่าความชอบความต้องการหรือว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยมันตรงกับเราไหมเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ให้มาเนี่ยเลยมันเป็นเหมือนคำแนะนำที่เขาเอาไปใช้ได้กับตัวเขามากกว่าแต่มันเอามาใช้กับเราไม่ได้นะคะขอยกตัวอย่างให้ฟังนะเผื่อคุณผู้ชมนึกตามไม่ออกนะคะ เรื่องง่ายสุดเลยก็คือ มานาย้ายประเทศมาใช่ไหมคะ จากประเทศหนึ่งมาอีกประเทศหนึ่งนะ แล้วพอมาที่ประเทศใหม่เนี่ย มานาก็ไม่รู้เลยว่า เมืองแต่ละเมืองเป็นยังไง สภาพ คนสภาพเศรษฐกิจ สภาพการงาน สภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้อะไรเลยนะ ทีนี้มานาก็เลยแต่มีคนรู้จักไง มีคนรู้จักอยู่ที่นี่ มานาก็เลยถามความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เล่าให้ฟังหน่อยว่าเมืองเป็นยังไง หรือว่าแนะนำหน่อยว่าถ้าจะหาบ้านเช่าควรจะอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนนี้เขาก็ พูดมาเลยว่า โอ๊ย ถ้าอยากจะหาบ้านเช่านะ แนะนำนะ เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในตัวเมือง ดีที่สุดแล้ว เต็มไปด้วยร้านรวงอย่างงู้นอย่างนี้ การ เขาเรียกว่าอะไรอะ การขึ้นรถลงเรืออะไรอย่างเงี้ย รถไฟมีให้สะดวกหมดนะ เดินทางไปไหนง่ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่เขาพูดมาจริงไหม จริง แต่ถามว่าเอาคำแนะนำของเขาอะมาใช้ได้ไหมสำหรับมานานะคะ คำตอบคือไม่ได้ คือ 1 มานากับแฟนเนี่ยไม่ชอบอยู่อพาร์ตเมนต์นะ เคยอยู่เมื่อหลายปีมาแล้ว แล้วแบบว่าคือเรามีความรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันเปลี่ยนเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราเลยเหมือนไม่ชอบอยู่อพาร์ตเมนต์แล้ว แล้วมาช่วงหลังที่แบบว่าเราทั้งคู่มี hobby อะนะของตัวเอง พอมี hobby ของตัวเองมันก็ต้องมีที่ใช่ไหมคะ มีที่ทำกิจกรรมนั้น หรือว่ามีที่เก็บของอะไรเงี้ย มันเลยอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ได้เพราะเนื้อที่มันไม่พอนะ เราต้องการอยู่บ้านเดี่ยวมากกว่านะคะ แล้วก็ ไม่ชอบให้ เหมือนมีเสียงรบกวนมาจากห้องข้างๆ ห้องข้างบน ห้องข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่บ้านเดี่ยวคือมันตัดปัญหาเรื่องนั้นไง แล้วก็อย่างที่บอกนะได้ที่เยอะขึ้นด้วยนะ แล้วทีนี้พอพูดถึงอยู่ในเมืองก็ไม่ได้อีก เพราะว่า ถ้าดูจากเนื้องานของมานาเนี่ย มานาสายอาชีพมาต้องอยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือเป็นบริษัทผลิตอะไรสักอย่างนะ คืออยู่ฝ่าย ไม่ใช่อยู่ฝ่ายการผลิต แต่ว่าอยู่ฝ่าย R&D นะ Research and Development แต่มันมักจะพ่วงอยู่กับโรงงานไง เพราะฉะนั้น มานาเนี่ยพูดเลยว่าตอนนั้นยังไม่มีงาน แล้วก็สมัครงานอยู่ไม่รู้จะได้ที่ไหน แต่ดูทรงก็รู้แล้วว่า มันไม่อยู่ในตัวเมืองแน่นอน ตัวเมืองคือเป็นพวกออฟฟิศใช่ไหมคะ เป็นพวกตึกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามานาจะได้งานจะต้องไปอยู่เขตโรงงาน เขตโรงงานเขาให้อยู่นอกเมืองอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น บ้านที่ควรจะอยู่อ่ะ บ้านที่ควรจะเช่าอ่ะ ควรจะอยู่ใกล้งาน ซึ่งก็คืออยู่นอกเมือง คือฟังมาปุ๊บรู้เลยว่าไม่ใช่อ่ะ คำแนะนำนี้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ย้อนกลับมาว่าในเมื่อคำตอบที่มานาคิดขึ้นมาเองเนี่ยว่าทำไมเวลาคนอื่นแนะนำเราแล้วถึงเอาไปใช้ไม่ได้เนี่ย เอาคำแนะนำนั้นไปใช้ไม่ได้ สาเหตุก็คือเขา ให้คำแนะนำโดยอิงจากตัวเขาเองเป็นหลักนะคะ การที่ทำอย่างนั้นเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้น2อย่างนะ 1ก็คือ เขาไม่ได้ฟังปัญหาของเราจริงๆว่าปัญหาของเราคืออะไร นะแล้วก็มีข้อจำกัดตรงไหน นะแล้วก็มีความต้องการความชอบความไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยยังไงคือเขาไม่ฟังรายละเอียดในส่วนของเรา เขาได้ยินแค่ประโยคแค่ว่าอ๋อจะหาบ้านเช่าเหรอแล้วเขาก็ให้คำแนะนำเลยโดยที่อิงจากตัวเขาใช่ไหมอิงจากสถานการณ์ของเขาหรือความชอบของเขา ในเมื่อเขาไม่ฟัง สิ่งต่างๆที่มานาพูดตะกี้อ่ะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเราเนี่ยเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วปัญหาของเราคืออะไร ความต้องการของเราคืออะไรความชอบความไม่ชอบของเราคืออะไรหรือสถานการณ์ของเราเป็นยังไง เลยด่วนสรุปแล้วก็ให้คำแนะนำที่อิงจากตัวเขาเองนะคะ ทีนี้ อันนี้คือตามความคิดเห็นของมานานะว่านี่คือคำแนะนำที่ไม่ดีเพราะว่าอิงจากตัวผู้พูดเป็นหลักโดยที่ไม่ได้เข้าใจ คนที่มาถามอะอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคำแนะนำเลยไม่เจาะจงหรือไม่เอื้อให้คนที่มาถามเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะ ก็เลยจะมาพูดต่อว่าแล้วคำแนะนำที่ดีเป็นยังไง คำแนะนำที่ดีนะคะตามความคิดเห็นของมานานะวันนี้เน้นบ่อยเหลือเกินเพราะว่ากลัวคนอื่นจะเข้าใจผิดนะ หนึ่งคือจะต้องซักถามคนที่มาถามขอคำแนะนำเนี่ยซักถามเพื่อให้เข้าใจว่า ปัญหาของเขาคืออะไร เพราะบางทีอะนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละ เราคิดว่าเรามีปัญหาอย่างหนึ่งแต่พอเราได้พูดหรือถูกคนอื่นซักถามไปเรื่อยๆทำให้เราคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเราไม่ได้คำตอบว่าปัญหาที่เราคิดว่านั่นคือปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาหลักมันเป็นผลกระทบมาจากปัญหาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้เลย ทีนี้ การที่เรา สมมุติว่ามีคนมาขอคำแนะนำของมานาเนี่ย อันนี้พูดได้เลยว่าเรื่องจริงเพราะว่าหลายคนเขียน ทักแชทมาแล้วก็มาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ นาร์ซิสซิสต์ หรืออะไรพวกนี้นะคะ มานาจะต้องซักถามเขาให้เข้าใจว่า สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงปัญหาของเขาจริงๆแล้วคืออะไร แล้วเขาติดอะไรคือข้อจำกัดมีอะไร พอเข้าใจทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยรวมทั้งความชอบความไม่ชอบด้วยนะเข้าใจหมดนี้แล้วเนี่ยให้เอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาคิดประมวลดูว่า อะไรบ้างที่จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขา แล้วให้เขาไปเลือกเอาหรือถ้าเกิดว่าทางออกมันมีทางเดียวเนี่ยยิ่งควรคิดให้ดีเลยว่าสิ่งที่เราจะแนะนำไปเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมันดีกับตัวเขามากแค่ไหนไม่ใช่ว่า เขามาพูดแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยว่าปัญหาเขาแบบนี้คบกับคนนี้แล้วมีปัญหาอย่างงี้มานาก็พลั่วเลยอ๋ออย่างนี้เราต้องเลิกคบนะต้องย้ายออกจากบ้านเลยนะต้องฟ้องหย่านะต้องเอาลูกมางี้ ไม่ได้เราไม่รู้สถานการณ์เขา เกิดเขาสมมุตินะคะสมมุติอันนี้เรื่องสมมุตินะเกิดเขา เป็นผู้หญิงที่มีสามีเป็นนาร์ซิสซิสต์แล้วตัวผู้หญิงไม่ได้ทำงานอยู่ดีจะให้เขาหอบลูกออกจากบ้านไปแล้วเขาจะไปเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกใช่ไหม มันไม่ได้ คนบางคนเนี่ยเขาจมอยู่กับปัญหาไม่ใช่ว่าเขาอยากที่จะอยู่ตรงนั้น แต่บางทีเขาติดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาออกมาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น มานาเลยระวังมากนะในเรื่องของการให้คำแนะนำเพราะว่าเจอมากับตัวบ่อยว่าคนที่ให้คำแนะนำเนี่ยเขาให้โดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยของเรานะไม่ดูความชอบไม่ได้ดูสถานการณ์ไม่ได้ดูว่าเราติดขัดอะไร หรือว่าเราไม่มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำตามที่เขาคิดนะคะ เพราะฉะนั้น คำถามที่เวลาคนที่มีปัญหาเนี่ยไปขอคำปรึกษาคนอื่นน่ะคำพูดที่พูดว่า ถ้าเป็นเธอเธอจะทำยังไงอะถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย มานามองว่าเป็นคำถามที่ไม่น่าจะถามนะเพราะว่า กลายเป็นว่าคำถามเนี้ยมันฟอร์มไปว่าคนที่จะตอบเนี่ยจะต้องอิงตัวคนนั้นเป็นหลักซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคนที่ถามไงใช่ไหม ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงถ้าเป็นเขาเขาจะเลือกอะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับเขาใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้แปลว่าจะเหมาะกับเราด้วยเพราะฉะนั้น มานาเลยมักจะไม่ถามคนอื่นแบบด้วยประโยคนี้นะแล้วถ้าเวลาคนอื่นมาถามมานาประโยคนี้มานาก็จะบอกว่าเฮ้ย <laughs> คือเราคือคนละคนกันนะคะแล้วก็เรามีสถานการณ์มีทุกอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น จะให้มานาตอบในแบบของมานาเนี่ยเอาความคิดของมานาเป็นหลักไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงกับคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะมานาจะให้ความสำคัญมากเวลาที่จะให้คำแนะนำใครจะต้องคิด อย่างหนักจะต้องรู้ข้อมูลให้เยอะที่สุดเท่าที่จะรู้ได้นะคะ เพื่อที่จะแนะนำอะไรให้มันเหมาะกับเขามากที่สุดนั่นเองนะแล้วก็สามารถ เขาสามารถนำไปปรับใช้ได้อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ ถ้าคุณผู้ชมดูช่องของมานาก็จะรู้ว่ามานาเนี่ยชอบพูดเรื่อง narcissist นะไม่ได้ชอบพูดหรอกแต่คือมีเรื่องเยอะที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เราขอผูกเรื่องนี้นะเรื่องคำแนะนำเข้ากับเรื่อง narcissist นิดนึงนะคะ คนทั่วไปเนี่ยเวลาให้คำแนะนำไม่ตรงกับที่มานาอยากจะได้ยินเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็น narcissist มันเป็นอย่างที่บอกนะเป็นแค่เขาตอบคำถามหรือให้คำแนะนำโดยอิงจากตัวเขาเอง อันนี้เรื่องหนึ่ง narcissist นี่คนละเลเวลเลยค่ะอีกเรื่องหนึ่งเลย narcissist เนี่ยใช่ว่าเขาไม่ฟังว่าปัญหาที่แท้จริงของเราคืออะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากนะการที่จะเข้าใจคนอื่นน่ะจะต้องใช้เวลาและใช้ความพยายามจริงไหมคะจะต้อง ให้ความใส่ใจคนนั้นต้องตั้งใจรับฟังใช่ไหมหนึ่งคือต้องตั้งใจรับฟังว่าปัญหาของเขาคืออะไร เขามีนู่นนี่ข้อจำกัดอะไรยังไงต้องตั้งใจฟัง สองคือต้องใช้เวลาใช่ไหมคะแล้วก็ต้องให้ความใส่ใจถึงรายละเอียดต้องจำว่าอ๋อเมื่อกี้เขาเล่าว่าแบบนี้มันเขาติดตรงนี้จะไปทางนั้นก็ไม่ได้เพราะเขาติดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ความใส่ใจแต่ narcissist เป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากมากเหลือเกินเขาเลยไม่สามารถที่จะ เอาความใส่ใจออกจากตัวเองแล้วไปใส่คนอื่นแล้วไปเข้าใจคนนั้นข้อนี้ก็คือตรงกับ ลักษณะอุปนิสัย narcissistic ที่มี 9 ข้อนะคะ ก็คือข้อที่ 4 มั้ง การเขาเรียกว่า lack of empathy อ่ะคือการที่ไม่มีความเมตตาปราณีเห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่น ก็ข้อนี้แหละที่ narcissist ไม่มีนะ พอไม่มีเขาก็เลยไม่ฟัง แล้วไม่อยากฟังด้วย หรือต่อให้ฟังก็จะฟังไปงั้นว่าเออออก็เออพูดไปเถอะอะไรเงี้ย เขาไม่ได้อยาก จะให้คำแนะนำเพื่อที่จะให้ เกิดผลดีกับคนที่มาถามจริงๆ เขาให้คำแนะนำคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเองดูดี ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ชีวิต หรือว่า มีข้อคิดมีอะไรมีหลักการอะไรที่สามารถแนะนำให้คนอื่นได้ ฉันเนี่ยดีกว่าคนที่ถูกมาถามคนที่มาถาม มานาก็พูดจางงๆนะบางที เนี่ยคือ narcissist อะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว หมกมุ่นอยู่กับตัวเอง เสียจนแม้กระทั่งการให้คำแนะนำคนอื่น ก็ยังเพื่อตัวเองค่ะ เพื่อให้ตัวเองดูดี เพื่อให้ตัวเองดูฉลาด เพื่อให้ตัวเองดูว่ามีภูมิ เพื่อให้ตัวเองดูว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่าน เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมามากกว่า เป็นคนที่อยู่สูงกว่าคนที่มาถามนั่นเองนะ การที่คนไปถามเนี่ยเลยแทนที่จะได้คำแนะนำที่ดีใช่ไหม กลายเป็นว่าไม่ได้รับคำแนะนำที่ดีก็แย่แล้ว ยังถูกกดลงให้อยู่ตำแหน่งต่ำกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะว่า narcissist เขาจะต้องรีบกดคนนี้ลง แล้วยกตัวเองให้สูงขึ้นทันทีเลยนะคะ ค่ะก็หวังว่าที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะคะว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเล่าให้มานาฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ